ตอนนี้ครับทิกเกอร์อยู่ที่ ร้านออซูชินะครับ พอดียายของทิกเกอร์นะครับถูกหวย30,000นะครับเขาก็เลยพามากินที่นี่ครับเป็นร้านป๊าป๊ามาม่าชอบกินมากเลยครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวนี่ก็จะพาขึ้นไปดูข้างบนครับ ขึ้นไปกินกันเลยครับ นี่นะครับบนร้านครับ เจ้าภาพหลักที่พาเรามาที่นี่นะครับ คือยายของทิกเกอร์ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเลือกอาหารอยู่ครับ สั่งอาหารพวกเนี้ยสั่งมากินครับ ตรงนี้นะครับที่นี่นะครับเมนูเขาครับเขาจะเป็นแบบตัวเลขครับถ้าอยากสั่งชุดข้าวแกงกะหรี่ไส้กรอกแบบนี้ครับต้องบอกตัวเลขครับมันจะมีตัวเลขขึ้นอยู่ครับตัวแรก เหมือนอยากสั่งชุดข้าวแกงกะหรี่ไส้กรอกแบบนี้ครับก็ต้องบอก1462เนี่ยแบบนี้ครับ
4304 43 มองใช่ไหม
นี่นะครับเราสั่งเสร็จแล้วนะครับเรากำลังรออาหารอยู่ครับตอนนี้นะครับ เด็กครับให้ยายเลือกเมนูเยอะๆครับเพราะยายเป็นคนจ่ายตังค์ไงครับก็ต้องกินเยอะๆครับ ขออนุญาตนะครับพี่ก็ใช้ตะเกียบไม่เป็นนะขอใช้มือนะครับ
นี่เอาไม่อันนี้ไหมเออเดี๋ยวมา
อร่อยครับ
โหยหา ความรักความเมตตา
นี่นะครับ คือตอนที่ก็ตักข้าวคำนี้ครับกินคำแรกนะครับน้ำตาแทบจะไหลครับโคตรร้อน คือทั้งหมด 2,835 บาทนะครับ เราใช้โค้ดส่วนลดนะครับ จาก 3,015 บาทกลายเป็น 2,835 บาทครับ เอายายครับ ครับจ่ายไปเลยครับ จ่ายไปเลยครับ ได้ตังค์ทอน สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกด กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับกดให้ถึง 500,000 ซับเลยครับคลิปหน้านะครับเราจะเจอกันอีกถ้าเกิดยายถูกหวยนะครับ มันก็
ส่งให้นะเอามาเลย